ท่านเคยไปร่วมพิธีรดน้ำศพพระสงฆ์กันไหมครับ ท่านมีวิธีปฏิบัติกันอย่างไรบ้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักท่านครับ รุ่งสารดีครับ ท่านผู้ชมครับประเด็นที่จะนำมาพูดคุยกับท่านผู้ชมในวันนี้ก็คือว่า พิธีรดน้ำศพพระสงฆ์เนี่ยท่านเคยได้ไปร่วมพิธีกันบ้างไหมครับ ท่านปฏิบัติกันอย่างไรบ้าง นึกถึงคำถามของแฟนรายการนานมากแล้ว เมื่อครั้งที่ไปปฏิบัติหน้าที่ที่วัดเจดีย์ขาว ตำบลริมปิงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ครั้งนั้นก็ไปร่วมพิธีหลวงพ่อเจ้าวาด ก็มีท่านผู้ชมหลายท่านเข้ามาถามว่าอาจารย์ครับ พิธีรดน้ำศพของพระสงฆ์เนี่ย เราปฏิบัติกันอย่างไรบ้างมีวิธีปฏิบัติอย่างไร เพราะตามปกติแล้วเราก็จะไปร่วมแต่งานศพหรือพิธีรดน้ำศพของฆราวาสญาติโยมกันใช่ไหมครับ แต่พอมาถึงพิธีรดน้ำศพของพระสงฆ์เนี่ย ไม่รู้ว่าจะปฏิบัติอย่างไร เพราะว่าพยายามสอบถามหลายๆท่านถามผู้รู้หลายๆท่าน รวมทั้งพระสงฆ์ด้วยแหละ คำตอบก็ไม่เหมือนกันว่างั้น ก็เลยไม่รู้ว่า จะปฏิบัติอย่างไรให้มันถูกต้องตามธรรมเนียมปฏิบัติ ในพิธีรดน้ำศพของพระสงฆ์ ครั้นจะปฏิบัติตามที่เคยปฏิบัติมาก็คือเทียบเคียงเอากับศพของญาติโยมของฆราวาส ก็รู้สึกว่าดูว่ามันไม่ค่อยถูกต้องมัน มีอะไรอยู่ หมายความว่ามันติดอยู่ในใจอยู่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันไม่ถูกเรารู้อยู่นะครับแต่ว่าไม่มีแนวปฏิบัตินะครับ สืบเนื่องมาเรื่องนี้ครับโชคดีเหลือเกินครับท่านผู้ชม ผมได้หนังสือมาเล่มหนึ่งความจริงผมได้มานานแล้วล่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า นี่ครับท่านผู้ชมเคยเห็นกันไหมครับ ระเบียบปฏิบัติของชาวพุทธ ระเบียบปฏิบัติของชาวพุทธ เป็นหนังสือที่พิมพ์เป็นหนังสือที่พิมพ์แจก เป็นที่ระลึก เนื่องในพิธีทำบุญครบรอบวันเกิด พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพรหมาจารย์หลวงปู่ทองวัดพระธาตุศรีจอมทองในสมัยโน้นปี 2546 หลวงปู่มีสมณศักดิ์เป็นพระราชพรหมาจารย์ครับท่านผู้ชมครับผมเองก็ได้รับแจกมาเล่มหนึ่งเหมือนกัน เมื่อกลับไปบ้านก็ไปดู ค้นดูหนังสือเล่มโน้นบ้างเล่มนี้บ้างก็ไปเจอระเบียบ ปฏิบัติของชาวพุทธ เล่มนี้ที่ได้รับแจกมา ก็เผอิญนึกถึงคำถามของแฟนรายการเมื่อ10 ปีที่แล้วก่อนที่จะทำรายการเนี่ยมีแฟนรายการหรือท่านผู้ชมเคยถามผมในประเด็นนี้มาก่อนแล้วนะครับ ซึ่งหนังสือเรื่องนี้ เขียนโดยพระ ธรรมวโรดมบุญมาคุณสัมปันโนปริญญาธรรม9ประโยค วัดเบญจมบพิตรกรุงเทพมหานคร ซึ่งสมณศักดิ์ของหลวงพ่อในขณะนั้นเป็นพระธรรมวโรดมนะครับท่านผู้ชมครับพิมพ์แจกจ่าย และก็ในงานวันเกิดของหลวงปู่ทองเนี่ยก็ได้นำ ระเบียบปฏิบัติของชาวพุทธเล่มเนี่ย มาพิมพ์เผยแพร่ ก็ไปเจอตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับน่าสนใจมากก็คือว่าวิธีปฏิบัติการรดน้ำพระสงฆ์ครับท่านผู้ชม หนังสือเล่มนี้ ให้คำแนะนำในการปฏิบัติไว้อย่างนี้ขออนุญาตอ่านให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันชัดๆนะครับ วิธีปฏิบัติ การรดน้ำศพพระสงฆ์ ถ้าเป็นศพของพระภิกษุสงฆ์ ก่อนรดน้ำศพ นิยมนั่งคุกเข่าตามเพศ คือถ้าเป็นสุภาพบุรุษ พึงนั่งคุกเข่า ตั้งปลายเท้าลงจรดพื้น ถ้าเป็นสุภาพสตรี พึงนั่งคุกเข่าราบ เหยียดหลังเท้าราบไปกับพื้น กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง พร้อมกับนึกขอขมาโทษดังกล่าวแล้ว เมื่อกราบขอขมาเสร็จแล้ว พึงถือภาชนะสำหรับรดน้ำศพด้วยมือทั้งสอง เทรดน้ำลงที่ฝ่ามือขวาของศพ พร้อมกับนึกในใจขอขมา ซึ่งคำขอขมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ทั้งภาษาบาลีและภาษาไทยครับ คำขอขมาก็คือ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมังโหตุ แปลเป็นไทยว่า ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินต่อท่าน ทางกายก็ดี ทางวาจาก็ดี ทางใจก็ดี ขอท่านโปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ด้วยเถิด เมื่อยกมือไหว้ขอขมาโทษต่อศพแล้วก็ถือภาชนะน้ำรดด้วยมือทั้งสองเทลงที่ฝ่ามือขวาของศพ พร้อมกับนึกในใจว่า อิทังมะตะกะสรีรัง อาสันจิตโตทะกังวิยะ อโหสิกัมมัง แปลเป็นไทยว่า ร่างกายที่ตายแล้ว ย่อมเป็นอโหสิกรรม ไม่มีโทษเหมือนน้ำ รด เหมือนน้ำที่รดแล้วฉะนั้น นี่คือคำขอขมาและคำภาวนาก่อนรดน้ำศพของพระสงฆ์ จากคำแนะนำเนี่ย ท่านผู้ชมสังเกตดูไหมครับว่า เวลารดน้ำศพของพระสงฆ์เมื่อดูตามคำแนะนำทุกตัวอักษรแล้วจะพบว่า ก่อนจะทำพิธีรดน้ำศพพระสงฆ์นั้นต้องกราบ3 ครั้ง เมื่อรดน้ำศพแล้วต้องกราบอีก3 ครั้ง นั่นสรุปว่า ก่อนเข้าก็กราบ รดน้ำศพแล้วก็กราบเป็น2 รอบใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่า วิธีการปฏิบัติ ถามท่านผู้ชมว่ากราบทั้งเข้ากราบทั้งออกเนี่ยท่านผู้ชมลองนึกสภาพดูว่าถ้าเป็นศพพระสงฆ์เนี่ย ก็จะมีญาติโยมไปร่วมพิธีกันเยอะมากเลยนะครับยิ่งเป็นเจ้าอาวาสพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ด้วยแล้ว ประชาชนทั้งหลายที่ไปร่วมพิธีนั้นมีจำนวนมาก ครั้นจะกราบทั้งเข้ากราบทั้งออก รวมทั้งกล่าวคำขอขมา ต่างๆด้วยครับท่านผู้ชมครับก็จะใช้เวลาเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้น วิธีปฏิบัติที่ ปฏิบัติกันมาก็คือ เท่าที่เห็นนะครับแล้วก็ปฏิบัติมาก็คือมักไม่นิยมกราบครับท่านผู้ชมทั้งเข้าและออก จะใช้วิธียกมือไหว้แทน ทางนี้ก็เพราะว่าถ้ากราบทั้งเข้าทั้งออกท่านผู้ชมเอ้ยลองคิดสภาพดูว่าจะใช้เวลานานสักเท่าไหร่ กว่าที่จะรดน้ำศพเสร็จนะครับสำหรับศพพระสงฆ์นะครับ วิธีปฏิบัติก็คือยกมือไหว้หนึ่งครั้ง รับน้ำ หลังจากนั้น นึกในใจขออโหสิกรรมนะครับถ้านึกภาษาบาลีไม่ได้ก็นึกขอขมาแบบภาษาไทยนี่แหละครับท่านผู้ชมเอาที่ท่านถนัดเลย หลังจากนั้นรดน้ำศพเสร็จก็ยกมือไหว้อีกหนึ่งครั้งแล้วก็ออกมานะครับนี่คือวิธีปฏิบัติทั้งนี้เพื่อให้มันยืดหยุ่นก็คือเพื่อไป รักษาเวลาเล็กน้อยเนื่องจากว่าคนมาร่วมพิธีกันมากนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าให้รู้หลักไว้ว่า ถ้าเป็นงานศพพระสงฆ์เนี่ยถ้าปฏิบัติได้ให้กราบ3ครั้งก่อนแล้วค่อยเข้าไปรดน้ำศพ เมื่อรดน้ำศพเสร็จเรียบร้อยแล้วกราบอีก3ครั้งนี่คือหลักนะครับท่านผู้ชมครับส่วนวิธีปฏิบัติเนี่ยก็ยืดหยุ่นเอานะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าศรัทธาสาธุชนไปร่วมพิธีกันเยอะนะครับนี่คือวิธีปฏิบัติเมื่อท่านไปรดน้ำศพพระสงฆ์ครับ และท่านผู้ชมล่ะครับเคยไปร่วมพิธีกันที่ไหนกันบ้างหรือเปล่านะครับท่านปฏิบัติอย่างไรก็มาบอกกล่าวให้กับแฟนรายการท่านได้ทราบบ้างว่าธรรมเนียมปฏิบัติของท่านหรือที่ท่านไปร่วมพิธีรดน้ำศพพระสงฆ์นั้นปฏิบัติอย่างไรครับวันนี้รุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขกันทุกท่านครับสวัสดีครับ